โอเคก็ผมต้องขอกล่าวสวัสดีกับท่านผู้ชมชาวไทยกันทุกๆท่านมาณที่นี้กันเลยนะครับผมและยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกๆท่านเข้าสู่channel ของนี่ออมศักรินกันเลยนะครับผมนะสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้นะครับผมเราจะมาทำการทดสอบสังคมโลกูลนั่นเอง ซึ่งอันนี้จะเป็นซีซั่นที่ 3 แล้วนะครับผมนะคือทดสอบสังคมนี่โอ้โหผมรู้สึกว่ามันเป็นคอนเทนต์ที่ผมไม่ได้ทำนานแล้วนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะกลับมาทำในหน้าของตัวซีรีส์ทดสอบสังคมกันเป็นครั้งที่ 3 กันเลยนะครับผมนะซึ่งในวันนี้เนี่ยผมขอเปิดเป็น EP 1แล้วละกันนะครับผมหาคนในเซิร์ฟเวอร์ว่าเอ๊ะเขาจะบูลลี่เราไหมนะครับผมถ้าเกิดสมมติว่าเขาคิดจะตีเราหรือคิดจะแกล้งเราก็เราจะเอาตัวเรียวไว้กองไปตบประมาณนั้นนะครับ <laughs> โอเค ซึ่งวันนี้เนี่ยผมมีอยู่ 2 รหัสนะผมมีรหัสตัวไก่อันนี้นะครับผมนะ U0FZ ซึ่งเลเวลเนี่ยสูงมากๆครับ ดูสิ สูงขนาดไหนดูเอาแล้วกันนะครับผมนะอ่ะก็ถือว่าเป็นการ test ที่ดีเลยแหละเพราะว่ามันจะเป็นอะไรกัน มันจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะแนบเนียนกันเลยนะครับผมนะป่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะครับผมนะ
ยังมีผู้ชมอีก
ป่ะ
79% นะครับผมที่ยังไม่ได้กดติดตามผมนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับผมฝากกดติดตามนะครับผมแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผมขอบคุณ
โอ้โหยังพูดไม่ทันจบเลยนะทำไมเหมือนเขามีสงครามอะไรกันแล้วอ่ะใจเย็นสิแป๊บนึงนะเขามีสงครามอะไรกันปะเนี่ยผมรู้สึกว่าเหมือนเขาน่าจะต้องมีสงครามอะไรกันแน่ๆเลยใช่ครับโอ้โหเขามีสงครามกันจริงๆด้วย ผมจะลองเดินไปตีทางหน้าของตรงนู้นนะครับผมจะลองเดินไปตีคนตรงนู้นนะ ว้าว อาฮ่า อาฮ่าได้เลยได้เลย มา <laughs> ได้เลยเล่นอย่างนี้ใช่ไหมแป๊บหนึ่งนะโอ้ผมเองผมก็ไม่ได้เล่นอันนี้นานแล้วว่ะผมขอหน่อยวะแป๊บหนึ่งอยู่ไหนวะอ้าวหายอ๋ออยู่นี่ใช่ไหมแป๊บหนึ่งนะทำอะไรไว้ฮะทำอะไรไว้ทำอะไรไว้แหม แค่เดินมานิดๆหน่อยๆนี่ต้องบูลลี่กันเลยเหรอครับก็เลยจัดให้สักหนึ่งดอกแม่ไอเราก็แค่จะเดินผ่านแค่ตรงนั้นอยู่ดีๆคุณมาตีเฉยเลยไม่เข้าใจจริงๆเลยว่าพวกท่านเป็นยังไงกัน มาโอเคผมมาเราเข้ามาต่อกันเลยนะแม่เมื่อกี้นี้ผมเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์นี้เหมือนผม เห็นคนมีของซึ่งผมไม่มั่นใจว่าใช่หรือเปล่าเดี๋ยวรอดูอีกทีหนึ่งก่อนนะไม่น่าใช่หรอกอู้เซิร์ฟเวอร์นี้คนใช้ทาคีเยอะมากเลยครับ1 2 3โอ้ทำไมคนใช้ทาคีเยอะแท้ว้าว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 ตรงนั้นเหมือนเขาจะมีเรื่องกันอยู่นะเขาน่าจะ PVP กันนะเอ้ เอ้ เอ้ เราเป็นเพื่อนกันได้เปล่า <laughs> ทำไมเขาต้องเดินหนีเราวะเขาน่าจะ PVP กันอยู่มั้งผมไม่มั่นใจอ่ะเดี๋ยวเราไปหาคนที่กำลังฟาร์มอยู่ตรงนู้นดีกว่าผมสังเกตเห็นว่าเหมือนจะมีคนกำลังฟาร์มอยู่ตรงนั้น ใช่แล้วแล้วมีคนกำลังฟาร์มอยู่จริงๆด้วยผมรู้สึกว่าการเดินผมมันอืดอืดจริงๆผมอยากอัพการเดินมากเลยแต่ผมรู้สึกว่าถ้าผมอัพการเดินมันก็จะไม่ค่อยเนียน ว้าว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 แย่ละ ขอบคุณครับขอบคุณที่ช่วยชีวิตกราบงามๆเฮ้ยเขาไม่กินเหรอเฮ้ยขอบคุณครับเฮ้ยทำไมเขาใจดีจังอ่ะแล้วเขาตีแล้วเขาไม่กินอ่ะเฮ้ยใจดีจังวะโอ้ใจดีจ้า เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยวเมื่อกี้เราเห็นกันอยู่ใช่ไหมว่าเขากินแล้วทำไมเขาเดินได้เชี่ยบุคลากรมีของ <laughs> ผมว่าเขามีของแน่ๆเลยว่ะทุกคน <laughs> ทุกคนคิดอย่างนั้นป่ะผมว่าเขามีของชัวร์เลยอะแป๊บนึง เชี่ยเขามีของแน่ๆเลยอะ <laughs> คนมีของนี่เราเจอคนมีของอย่างนั้นหรือนี่บ้าน่ะมันอาจจะเป็นภาพลวงตาที่ผมคิดไปเองก็ได้มั้ง <laughs> ผมอยากเห็นกระตาอีกสักรอบหนึ่งอะเขาไปไหนแล้วอะ เฮ้ยนี่ผู้เล่นใหม่เหมือนกันว่ะโว้ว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  ขอได้ไหมอุ้ยเขาให้ด้วยอ่ะขอบคุณครับเฮ้ยแต่เมื่อกี้นี้เราไม่ได้ตาฝาดใช่ป่าวะ <laughs> ไม่รู้อ่ะเอาเป็นว่าคุณผู้ชมตัดสินใจกันเอาเองนะครับผมว่าสิ่งที่คุณผู้ชมเห็นไปเมื่อตะกี้นี้มันเป็นคน <laughs> มีของหรือเปล่า ผมว่าเหมือนเอ๊ะ ไม่รู้ดิ มันก็แอบฉุกคิดนะแต่ว่าเอาเป็นว่าผมจะไม่พูดแล้วกันโอเคป่ะเดี๋ยวเราไปเซิร์ฟเวอร์ต่อไปกันดีกว่านะครับผมแม่อยู่ดีเจอคนมีของ มาโอเคครับผมนะมาที่อีกเซิร์ฟเวอร์หนึ่งนะครับผมนะซึ่งณตอนนี้เนี่ยตรงนี้มันยังไม่มีอะไรเลยนะเหมือนจะมีคนออกออกเข้าเข้ากันเยอะมากเดี๋ยวเราลองเดินไปหาผู้เล่นดูแล้วกันว่ามีผู้เล่นอยู่ตรงไหนอะไรยังไงกันบ้างเฮ้ยหวัดดีเฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะ เป็นมิตรเป็นมิตร <laughs> เราหามิตรไว้ก่อนเราไม่ทำอะไรอยู่แล้วเพราะเราไม่มีของเฮ้ยนายทำเพื่อนเราเหรอเฮ้ยเมื่อกี้เราอุตส่าห์ผูกมิตรกันแป๊บหนึ่งนะเพื่อนเราจะรอดไหมเนี่ยเฮ้ยเอาว่ะเพื่อนเราเก่งว่ะทำไปเล่นไปเรามาดูตรงคนฟาร์มตรงนี้ดีกว่า เอาอีกแล้วเหรอ <laughs> เดี๋ยวฮะ กำลังดูดเดี๋ยว <laughs> อะไรวะเนี่ย ทำไมในนี้มีแต่คนมีพลังวิเศษโว้ ทำไมนายเดินอย่างนั้นได้ล่ะโว้ แล้วว่านายนี่ต้องเป็นคนที่มีพลังวิเศษใช้ได้เลยเนี่ย <laughs> แหม ไม่ค่อยเท่าไหร่เลยเอาดู นี่ไปเดินเหมือนเราไปเดินขัดขวาง pattern อันนี้เห็นกันชัดชัดเหมาะเหมิงตรงตาเลยไม่มีอะไรชัดเจนไปกว่านี้อีกแล้วครับนี่เรามาดูคนนี้ดีกว่าเฮ้ยคนนี้เฮ้ยผู้สาวเฮ้ย อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ยมีแต่คนมีของเต็มหมดเลยว่ะอะไรวะเดี๋ยวนี้แฮกเกิดโลกูลเลยเนี่ยบ้าน่ะอันนี้คือมันเห็นกันอย่างชัดเจนเลยนะเว้ยบ้าจริงๆอะไรกันครับเนี่ยเฮ้ยนี่มันคนที่มีผ้าคลุม CG ผมลองไปทักทายกันหน่อยสิปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ เขาจะสนใจเราไหมนะณอดีตแต่ก่อนxaomเคยมีผ้าคลุมปัจจุบันผ้าคลุมหายไปไหนไม่รู้แต่ที่รู้ๆคือเมื่อกี้คือแฮกใช่ไหมผมขอไปดูให้มันใกล้ๆดิอันนี้ผมสงสัยด้วยตัวผมเองแป๊บนึง <laughs> อันนี้ผมสงสัยโอ้โห โว้ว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  โว้วน่าสนใจเหลือเกินไปไหนอะนาย <laughs> ไปไหนแล้ววะเฮ้ยโหมันน่าเกลียดมากเลยนะแป๊บนึงกล้าใช้ hack เหรอมึงกล้าขนาดนั้นกันเชียววะฮะผมอยากสอย hack ว่ะโอ้ผมรอมาตรงนี้แล้วกันเดี๋ยวผมจะสอยมันมึงกล้ามากเลยมึงใช้ hack เนี่ยฮะมึงรู้ตัวไหม เอาเถอะครับเต็มที่ถ้าเขาคิดว่าเขาใช้ hack ในการฟาร์มเริ่มต้นแล้วสนุกก็เอาเลยครับเอาเป็นว่าคลิปวิดีโอนี้ถ้าเกิดผมไม่รู้หรอกว่าแอดมินหรือว่า dev หรืออะไรคนไหนจะมาเห็นหรือเปล่าถ้าเกิดเห็นก็ฝากจัดการด้วยครับ นี่ไงนี่ไง <laughs> เห็นถึงความที่เขาตีไม่โดนแล้วเขาก็ต้องวิ่งไล่ตามอ่ะ โอเค ขอสอยสักทีดิ ขอสอยสักทีดิมึงใช้แฮกเหรอมึงกล้าอะไรกันเชียววะ โอเคครับโอ้โหแล้วดูนะแรง 3S ด้วยคุณ <laughs> โอเคครับเอาเป็นว่าสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้เนี่ยไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรกันตอนแรกว่าจะมาทดสอบสังคมผลสุดท้ายครับสิ่งที่ผมมาเจอก็คือการที่มีคนใช้แฮก <laughs> เขาก็ยังไม่เลิกนะอ่ะประมาณนั้นแล้วกันนะครับผมสำหรับทางหน้าของตัวคลิปวิดีโอวันนี้นะครับนะก็ถ้าชอบอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆเมื่อผมทำการอัปโหลดนะครับผมถ้าเกิดอยากให้มีทดสอบสังคมซีซั่น3 EP 2 ต่อฝากกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง200ไลค์กันหน่อยนะครับโอเคแล้วเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ขอตัวกลับลาก่อนนะครับผมสวัสดีครับ